ก็ต้องขอสารภาพตามตรงเลยว่าช่วงนี้ผมติดแนวนี้มาก บอกเลยว่าคลิปนี้งานดีทุกคน เริ่มเรื่องมาก็คือเหมือนสาวห้าคนเนี่ยกำลังเขียนคำด้วยพู่กัน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นเหมือนวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขาอะ คือกูเสพแต่ภาพไง หลังจากนั้นไม่รู้ว่าน้องเขาร้อนหรืออะไรก็เลยเปิดเสื้อโชว์หนองโพอันเบลเลอร์เลยครับ สงสัยน้องเขาร้อนครับอากาศร้อน ซึ่งเหมือนมันเหมือนอธิบายสรรพคุณของสาวๆแต่ละคน ซึ่งเพื่อนๆชอบคนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปเด้อ ส่วนผมเหรอ ก็ต้องน้องผมสั้นอยู่แล้วสิ กลับเข้าเรื่องก่อนก่อนที่คลิปจะยาว ก็คือเหมือนเราเนี่ยเป็นตากล้อง เริ่มมาก็คืออธิบายสรรพคุณของนางเอกแต่ละคนเสร็จ พออธิบายสรรพคุณเสร็จเท่านั้นแหละ ยังไม่พูดทำทำเพลง พระเอกเราก็โดนลุมกินโต๊ะเลย เฮ้ย หนังมันเพิ่งเริ่มมาสิบนาทีกว่าเองนะเฮ้ย พระเอกก็โดนลุมกินโต๊ะอย่างสนุกสนานครับ บอกเลยว่างานดีมาก คุณผู้ชมควรหาดูอย่างยิ่งนะครับ ผมแนะนำจริงๆ พอพระเอกโดนลุมกินโต๊ะเสร็จ ตัดมาที่ออฟฟิศ จะมาที่ เหมือนเป็นที่ทำงานของสาวกิมิโนะทั้งห้าคนครับ พอเปิดประตูไปเท่านั้นแหละ รู้เรื่อง เอ๊ะ ทำไมฉากมันคุ้นๆวะ หรือว่าผมคิดไปเอง คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม คุ้นๆนะ คือถ้าให้ผมเดา เนื้อเรื่องมันจะประมาณถ่ายแบบเป็นแนวรายการทีวีญี่ปุ่นนะครับ ใครเคยดูบ้าง ที่แบบไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ ไปสถานที่แปลกๆในญี่ปุ่น ไอ้พระเอกเราเนี่ยมันก็ถ่ายไปครับ โดยที่มืออีกข้างอะกำอะไรสักอย่างอยู่ แข็งๆตรงกลางมีรูตรงกลางครับ ข้างบนเหมือนเป็นหมวก ถ่ายไปสักพักก็โป๊แตกครับ โดนจับได้ ก็โดนอีกแล้วพระเอกกู ทุกคนก็รู้นะมันโดนอะไรอะที่ผมหมายถึง หนังก็ดำเนินไปอย่างเมามันครับ ครึ่งชั่วโมงกว่า ตัดมาอีกฉากก็คือน้องสองคนเนี่ยกำลังคุยกันแล้วก็เหมือนจะลุกออกไปข้างนอก ก็ไปจ๊ะกับพระเอกพอดี ไอ้พระเอกเราก็เนี่ย โอ้ มันก็บ่นในเหมือนบ่นในใจ กูเหนื่อยอีกแล้ว ตัวแห้งอีกแล้วกู ก็เลยจัดกันเป็นดูโอ ผมบอกเลยว่าผมสั้น น้องผมสั้นยังงานดีมาก คุณผู้ชมควรดูอย่างแรงเลยครับผม หนังก็บู๊กันหนึ่งชั่วโมง คือมึงจะไม่ให้กูเล่าอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ไอสัตว์ เอไออะบู๊ ไอ้เหี้ย พอบู๊กันเสร็จก็มาที่นางเอกสี่คนเนี่ย เหมือนกำลังฝึกวาด ฝึกไอ้เนี่ยแหละ ไอ้วาดคำด้วยพู่กันเนี่ย โดยมีพระเอกเนี่ยถือกล้องถ่ายภาพเหมือนแบบเป็นแบบเหมือนถ่าย preview แบบถ่ายเอ่อ footage อะไรอย่างเงี้ยครับผม อยู่ก็เกิดคึกอะไรก็ไม่รู้นางเอก ก็เลยพากันถอดเสื้อ สงสัยร้อนรอบสอง พระเอกกูบ่นในใจ เฮ้อ กูเหนื่อยอีกแล้ว ก็พากันไปจัดในห้องน้ำครับ โดนแบบสี่รุมหนึ่งครับ บู๊กันไปโคตรนาน เกือบสองชั่วโมง ตัดมาฉากไคลแม็กซ์ก็คือชุดกิมิโนเนี่ยแหละไอ้ซาด ของโคตรดี ดีอยู่นี้ไม่มีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ก็เลยจัดกันอย่างห้ารุมหนึ่งสนุกสนาน จบ คืออยากจะบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผม spoil ยากมาก เพราะมันลบกันทั้งเรื่องเลย มันไม่มีฉากเนื้อเรื่องให้กูให้กูเล่าอะไรเลย ภาคไม่ดีหรือเรียบเรียงเนื้อเรื่องไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมแค่อยากแนะนำเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันมันดีจริง มันแบบโอ้โหสุดจริง โดยเฉพาะน้องผมสั้นชื่อเนี่ย น้องผมสั้นเนี่ยโคตรงานดี ผมนี่ เอฟ ซี เลยครับ โอเคบ่นมาเยอะละวาร์ปอยู่ end credit นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม